อันนี้ไม่ได้โจมตีเด้ แต่ว่าเฮ็ดประเด็นดราม่าให้ซุมหมู่มันฟิตเครื่องแล้วแม่งบ่อยากให้มีไออ่ะ เราก็ไปหาน้ำยา มาใส่เฮ็ดคลิปกันออกมาว่าไอหายไอหายอ่ะ กูเห็นหลายครับ คนขายก็รวยเอารวยเอาคนลำบากก็แม่นตังนี่กูจะเบิ่งรถป้ายแดง70กิโลนี่ นี่ป้ายแดงนี่เบิ่งป้ายแดงมันนี่ป้ายแดงเดี๋ยวกูจับไอกินไว้เบิ่ง นะน้อยเองเบิ่งนี่กูจะเข้าเลย เบิ่ง3,000รอบพอแล้วรถเขาดิพังในป้ายแดงนี่ นี่เบิ่งป้ายแดงเบิ่งใส่เดียดนี่ พอละพอละพอละจาน
ป้ายแดงนี่นะ
70กิโล อันม้วนฟิตเครื่องไม่เหรอเจียวเครื่องรถไม่นะ ไปขี่ UFO แม่งยังบ่มีระบายไอ
70 กิโลเตะนะแม่
โอเควะ2024แล้วนี่2024แล้วนี่ บักไหนก็ตามมาปิดเครื่องเหรอเจียวไอระบายไอแบบบ่มีนี่ต้องมาหากูหรอกกูเลย คอนเทนต์ที่นี่ บ่ได้ว่าลูกค้าเด้ ลงทุนดาวน์รถมานี่ให้สู้เห็นระบายไอเด้นี่ กูดาวมาหาทิปตังค์แล้วกูเดี๋ยวไปคืนเขาไว้นั่นจิต แก้ปัญหาเรื่องสร้างรถผมคือไอหลายรถผมคือไปโอเวอร์ฮอนมาเลยเป็นนี่เป็นนั่นแล้วแต่สูเลยกูโอเวอร์ฮอนให้เครื่องฟิตกูบ่ได้โอเวอร์ฮอนให้ไอหายสวัสดีครับ